สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทานอาหารเช้านอกบ้านกันนะคะ เป็นร้านคาเฟ่ค่ะ อยู่ในค่ายวิภาวดีรังสิต ถึงแล้วค่ะ จุดหมายของเรา ณ วิภาคาเฟ่ค่ะ บรรยากาศภายนอกนะคะ ก็สวยงามมากนะคะ สะดุดตามากกับดอกบัวสีชมพู เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ในร้านนี้นะคะ พนักงานขายนะคะ แล้วก็ผู้ที่ดูแลต้นไม้ใบหญ้าต่างๆเนี่ย ก็จะเป็นน้องๆทหารนะคะ ในค่ายวิภาวดีรังสิตแห่งนี้ค่ะ
อะไร นี่มะเขือเทศเห็นไหม มะเขือเทศเห็นไหม นี่ ยังไม่สุกที
อ๋อมีลูกด้วย
อันนี้ก็เป็น
มะเขือเทศส้มใช่ไหมมะเขือส้มใช่ไหม
มะเขือส้ม มะเขือส้ม อันนี้จะเป็นพันธุ์เล็กนะครับ เหมาะสำหรับการใส่ส้มตำ เปรี้ยวรสเปรี้ยว อะไรนะ อ๋อ ต้นกะหล่ำปี นี่ โอ้อันนี้ ใหญ่มาก นี่กินถ่ายรูปกะหล่ำปี เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้นะ
ดูด้วย
อยากกินใช่ไหม อยากกิน
เหมือนไปทางภาคเหนือเลยนะคะ มีกะหล่ำปลีด้วย ภาคใต้ก็ปลูกได้นะคะกะหล่ำปลี สุดยอดเลยค่ะ โซนด้านหลังของร้านกาแฟนะคะ ก็จะเป็น โคกหนองนานะคะ โคกหนองนาก็เป็น พระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียง
ตรงนี้ก็เป็นผักสลัดนะครับ ปลูกด้วยวิธีการไฮโดรโปนิก ไปเดินต่อไป วันนี้แสงจ้าหน่อยนะครับ ถ้ามาตอนเช้าอากาศดีมาก ไม่ร้อนนะครับ นี่ครับ ดอกดาวเรือง สวยเลย นี่ครับ ร้อนไหมน้องกิม
อุ้ยน้ำเป็นสีเขียวเลยอ่ะ
น้ำเสีย
น้ำเป็นสีเขียว
ช่วงนี้ก็แดดจัดนะครับ
ทำไมมันน้ำ
พวก สาลายหรือว่าตะไคร่น้ำที่อยู่ใน
มามันสีเขียว
น้ำก็ได้แสงเยอะก็สังเคราะห์แสงเยอะทำให้น้ำเป็นสีเขียวเองนะครับ ก็คือพวกสาหร่ายบูมนั่นเองครับ เมื่อกี้เห็นโคกเห็นหนองครับส่วนนี้ก็เป็นนานะครับ
โอ้ยนานเลย
อันนี้ก็ฟาร์มไก่นะครับ พอเห็นคนมันก็วิ่งมานะครับนึกว่าจะมีอาหารให้กิน นะฮะ
ขึ้นมา
อันนี้ก็มีการเปิดเพลงให้ไก่ฟังครับไก่ได้อารมณ์ดีแล้วก็ ไข่ได้มากขึ้นนะ เดี๋ยวนี้ไก่ก็ฟังเพลง แรปแล้วนะฮะ
ไก่มือถือด้วยตอนจับไก่ เฮ้ยอย่าเข้าไป ไก่ chicken chicken ไก่ก็คือไก่อะไร
โคกหนองนาเสร็จแล้วก็มาทานกาแฟกันนะครับ วันนี้ก็ ซื้อหมูปิ้งมาด้วยหมูปิ้งร้านนี้อร่อยมากครับแล้วก็ มีเค้กแล้วก็กาแฟกันนะครับ ร้านกาแฟก็บรรยากาศดีนะครับ โล่งดีนะฮะ กันเงิน แบตตี้หมูปิ้ง
กินเค้กหน่อยค่ะ อืมอร่อยไหมคะ มันเหมือนเค้กเลยป้อนเป็นเค้ก อร่อยไหมลูก ใช้ได้นะ อ่ะกินขึ้นบ้าง
อ้ำ
อืม
กดติดตามกดไลค์ให้น้องเกมด้วยนะคะ ก็พี่ยักษ์เกมค่ะบ๊ายบาย